นอกจากฉีดละอองน้ำให้ดอกพุทราตอนเช้า เพื่อช่วยให้เกสรไม่แห้งเกินไปทำให้การผสมเกสรดีขึ้นแล้ว นอกจากนี้การนำยอดที่แย่งอาหารออกก็มีส่วนทำให้ผลติดดกขึ้น ตัดยอดกระโดง คือยอดอ่อนที่พุ่งสูงเร็ว เพราะยอดเหล่านี้จะแย่งอาหารจากดอกและผลอ่อน ถ้าปล่อยไว้พลังงานจะไปเลี้ยงใบและยอดแทนที่จะเลี้ยงดอกและผลทำให้ติดผลน้อยลง ยอดอ่อนหรือกระโดงเล็กๆ ที่แตกออกมาพร้อมกับตาดอก จะเป็นตัวแย่งอาหารไปจากดอกและผลอ่อน ถ้าปล่อยไว้ยอดอ่อนจะโตเร็ว กลายเป็นกิ่งใบทำให้การติดผลลดลง การเด็ดยอดอ่อนออกจะช่วยบังคับให้สารอาหารส่งไปเลี้ยงดอกและผลแทน ให้เด็ดยอดเล็กๆ ที่อยู่ตรงโคนกิ่งหรือระหว่างดอกออก แต่เหลือใบที่จำเป็นไว้บ้าง เพื่อให้พืชยังสังเคราะห์แสงและกิ่งที่อายุน้อย 1-2 ปี จะติดดอกและผลดีที่สุด ควรตัดแต่งให้พุ่มโปร่ง แสงส่องทั่วถึง ผึ้งและแมลงเข้ามาผสมเกสรได้ง่าย พุทราแมลงผสมเกสร เช่น ผึ้ง ตัวต่อ และแมลงวัน ถ้าพุ่มโปร่งและมีความชื้นที่เหมาะสม จะดึงดูดแมลงได้มากขึ้น ก่อนออกดอก 2-3 สัปดาห์ ควรลดน้ำหรืองดน้ำบางส่วน เพื่อให้ต้นเกิดภาวะเครียดเล็กน้อย กระตุ้นการสร้างตาดอก ช่วงดอกบานและติดผลอ่อน ต้องให้น้ำพอเหมาะ ไม่มากจนแฉะ เพื่อให้ผลไม่ร่วง